สวัสดีค่ะ พบกับ KruPloy Berante ค่ะ และไลฟ์ของเรานั่นเองดันดัน วันนี้หัวข้อในการไลฟ์ของเราเป็นสิ่งที่ เด็กๆ request เข้ามามาก นั่นคือ hot vocab รวมศัพท์ยากที่ออกสอบ IELTS CU-TEP TOEFL SAT และ TU-GET นั่นเองตันตัน ยากแค่ไหน เดี๋ยวจะมาดูกัน แต่ ขอบอกความพิเศษนิดนึง ในไลฟ์วันนี้นะคะครูพลอยมาพร้อมกับการแจกส่วนลดเป็นสายเปย์ปิ้ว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  ส่วนลดในไลฟ์วันนี้สามารถใช้ได้ตั้งแต่ณตอนนี้ถึง 2 ทุ่มของวันพรุ่งนี้ ส่วนลดเป็นยังไงบ้าง ยอดสมัคร 4,000 บาท รับส่วนลดไปเลย 15% ค่ะ ถ้ายอดสมัคร 7,000 บาท รับส่วนลด 20% ไปเลย กติกาง่ายๆมากๆนะคะ แค่แคปหน้าจอไลฟ์อันนี้แล้วทักหาพี่แอดมิน บอกคอร์สที่หนูว่าต้องการจะสมัคร แล้วเดี๋ยวพี่แอดมินจะทำการสรุปยอดให้ว่าเหลือยอดหลังส่วนลดเท่าไหร่ค่ะ โอเค ผึ่งบอกแล้วว่าให้ติดตามไลฟ์ของครูพลอยกันด้วย เราจะมีของมาแจกเป็นสายเปย์ตลอดเวลาค่ะ เมื่อพร้อมแล้วเรามาดูกันดีกว่า Hot Vocab รวมศัพท์ยากเป็นยังไง คืออย่างนี้ Hot Vocab เนี่ย ปกติเวลาที่คนเรียนคอร์สของครู ครูก็จะบอกว่าอ่ะครูก็จะเลือกคอร์ส ในแต่ละคอร์สครูก็จะประมวลคำศัพท์มาให้ว่า เออ คอร์สนี้ คอร์สนี้ คอร์สนี้นะ มันจะมีคำศัพท์ยากนะ ที่จะต้องใช้ในการออกข้อสอบ อาจจะต้องเจอคำว่าอะไรบ้าง ครูก็จะพูดเสมอเลยใช่ไหมคะ และคราวนี้ไอ้คำศัพท์ยากเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่หนูควรจะต้องรู้อย่างหนึ่งว่าคำศัพท์ยากที่ออกข้อสอบมันออกจริงทั้งหมด และครูก็จะต้องสอนวิธีการจำด้วยว่าไอ้ศัพท์ยากที่ออกข้อสอบจริงทั้งหมดเนี่ยนะคะครูจะมาพร้อมกับวิธีการจำว่าจำยังไงให้มันรอดสำหรับ hot vocab พวกนี้ ซึ่งด้วยความที่ครูประมวลมาให้เนี่ยนะคะ เราเรียกว่าถือว่าเป็นคลังคำศัพท์ คลังคำศัพท์ตัวนี้ครูจะขอเรียกว่า vocabulary bank ถามว่าพอไหมในแต่ละคอร์สที่ครูรวบรวมมาให้ พอ อย่างในคอร์ส CU-TEP ก็จะมีประมวล vocabulary bank มาให้ ซึ่งจริงๆมันคือ hot vocab ที่ออกบ่อย TU-GET ก็มี TOEFL ITP ก็มี IELTS SAT ก็มีหมด ดังนั้นถามว่าหนูต้องกังวลเรื่องคำศัพท์ไหม ไม่ต้อง เพราะว่าครูได้รวบรวมสิ่งที่เป็น hot vocab มาประมวลเป็นใช้คำว่าไงดี encyclopedia คือเว็บvocabulary bank ไว้แล้ว ซึ่งคำนี้ครูจะบอกก่อน ปกติแล้วนะคะ เวลาเข้าสอบข้อสอบ international program เนี่ยนะคะ มันจะมีการแบ่งประเภท tier แบ่งประเภทของคำศัพท์แหละ ว่าโอ๊ยเลเวลของคำศัพท์ที่ใช้ออกนะ มียังไงบ้าง ซึ่งเวลาเราแบ่ง tier ของคำศัพท์ครูบอกก่อนนะ ในลักษณะทั่วๆไป ถ้าไม่ได้เจาะจงที่ข้อสอบ inter program ลักษณะ tier ทั่วๆไป มันจะมีการแบ่ง tier ของคำศัพท์ ตั้งแต่แบบ beginner ไปเลย แต่ถามว่าในข้อสอบ inter ทั้งหมดที่ครูพูดไป มันจะเป็น IELTS SAT TOEFL CU-TEP blah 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 tier คำศัพท์เริ่มต้นจาก beginner หรอ ในการไปสอบ No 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 วันนี้สิ่งที่ครูจะมาพูดครูจะโฟกัสคำศัพท์ที่ใช้ออกสอบอินเตอร์ซึ่งคำศัพท์พวกนี้หนูจะดู แล้วหนูจะเห็นเลยว่า เฮ้ย นี่เป็นศัพท์ที่เช็คระดับความรู้ความสามารถของเรานี่นา เพราะเป็นคำศัพท์ที่สามารถแบ่งประเภทออกมา เดี๋ยวครูจะแบ่งเลเวลให้ดูเลยว่าศัพท์ที่เราเจอกันนะคะเลเวลอยู่ประมาณไหน ซึ่งพอเลเวลมันสูงขึ้น มันก็จะเป็นตัวที่ไปอิงกับการบอกคะแนนความสามารถของหนูๆได้ว่า ถ้าหนูรู้คำศัพท์เลเวลประมาณนี้ หนูอ่ะอยู่ gen ไหนอยู่ tier ไหนแล้วอยู่ beginner หรือว่าอยู่แบบ B1 B2 C1 C2 เพราะฉะนั้น พร้อมยัง พร้อมแล้วมาดูกัน ระดับคำศัพท์นะคะ ระดับคำศัพท์ของแต่ละสนามสอบ ครูบอกแล้วว่าวันนี้ครูโฟกัสเฉพาะ international program ก็คือจะเป็น IELTS CU-TEP TOEFL SAT TU-GET นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นข้อสอบ CU-TEP TU-GET TOEFL ITP เลเวลศัพท์จะอยู่ B2 ถึง C1 ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ B2 ถึง C1 ไม่ได้ลงไปถึง B1 นะคะ ถ้าเป็น IELTS กับ TOEFL IBT จะอยู่ที่ C1 ไปจนถึง C2 B1 ไม่เอาละ แต่ถ้าเป็น SAT SAT level จะเท่ากับ IELTS กับ TOEFL IBT ก็คือจะอยู่ที่ C1 C2 C1 C2 จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าพูดกันในภาษามนุษย์ทั่วๆไป มันคืออะไรรู้ไหมคะ มันคือศัพท์ที่แทบจะไม่มีใครรู้จัก เออ นี่คือเรื่องจริง เพราะฉันถามว่าถ้าเราจะเข้าสอบ Inter Program มันพอไหมอ่ะกับการรู้แค่ beginner หรือแบบ baby มากๆ ไม่พอ เพราะจริงๆ คุณพลอยจะบอกว่า level B1 นี่ไม่ใช่ baby มากนะ เพราะว่า baby มาก beginner จริงๆ คือ A1 A2 นะคะ B1 B2 B1 นี่คือเลยจาก A มาแล้วนะ แต่ขนาด B1 เรายังไม่เอามาใช้สอบเลยอะค่ะ ไม่เรายังไม่เอามาใช้สอบใน CU-TEP TU-GET TOEFL ITP เลย ยิ่งถ้าเป็นสนามสอบ SAT TOEFL IBT แล้วก็ IELTS ขึ้นไปที่ CCAT เลย C1 C2 อ่ะ หนูคุ้นเคยตัวไหน ครูกำลังจะให้ 2 เซต เซตที่ 1 นะคะ level B1 B1 นะ ทั้งหมดเนี่ยคือคำว่าแปลกหลายคนบอกครูพลอยรู้ได้ไง เห็นคำว่า strange รู้แล้ว ว่าตรงนี้กำลังจะพูดคำว่าแปลก แต่ถ้าเป็นแค่ B1 strange ก็ odd ซึ่งหลายคนบอกอุ้ยหนูรู้จัก strange แสดงว่าคำศัพท์หนูไม่พอเข้าสอบ ถ้าหลายคนบอกว่ารู้จัก odd ก็ยังไม่พอเข้าสอบ เพราะนี่คือศัพท์แค่ B1 strange and odd ถ้าเป็น B2 อันนี้เริ่มเข้าสู่อาณาจักรของ CU-TEP กับ TU-GET นะคะ แล้วก็ TOEFL ITP B2 มีคำว่าอะไรบ้าง weird สวยขึ้น bizarre peculiar extraordinary เริ่มรู้จักมากขึ้นยัง เริ่มรู้จักมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ แสดงว่าถามว่ายากกว่า strange ไหม ยากกว่า นี่แหละคือ level คำศัพท์ของ B2 weird bizarre peculiar extraordinary นี่แค่ B2 นะ ถ้า C1 ล่ะ C1 นี่หนูอาจจะไม่เคยได้ยินเลยด้วยซ้ำคือคำว่า Anomalous anomalous ยากไหมกับคำว่า outlandish anomalous and outlandish นี่คือคำว่าแปลก ถ้า C2 whimsical แต่ครูอะเคยเห็นเพราะว่าครูอะติว TOEFL IBT IELTS SAT ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนี่คือคำศัพท์ที่เห็นเป็นประจำอยู่แล้วในการสอบภาพรวมของข้อสอบอินเตอร์ IELTS TOEFL IBT แล้วก็ SAT นะคะ C2 ต้องมา เพราะฉะนั้นถ้าถามตัวเองเอาแบบไม่โกหกเลยเลเวลคำศัพท์หนูอะศักยภาพหนูอยู่tier ไหน ถ้าใครบอกว่า โอ๊ย B1 หนูรู้จักแค่ strange odd แสดงว่าคำศัพท์หนูยังไม่พอในการเข้าสอบ แต่อย่างที่บอกไปว่ามันก็ไม่ต้องกังวล เพราะครูก็มี vocabulary bank ให้เนาะ แต่เดี๋ยวครูมันจะสอนให้ดูว่าวิธีในการจำในคอร์สของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ถ้าเป็น B2 หนูจะเริ่มเข้าสู่อาณาจักร CU-TEP TU-GET และ TOEFL ITP แต่ถ้า C1 C2 อย่างที่บอกอลังการมาเลย IELTS IBT TOEFL IBT IELTS TOEFL IBT และ SAT โอเค เพราะฉะนั้นนะคะ พูดย้ำอีกครั้งหนึ่งไลฟ์วันนี้ที่ใครที่อยู่ดูอยู่ในตอนนี้ สามารถใช้สิทธิ์ ใช้ส่วนลดตั้งแต่ดูไลฟ์นะตอนนี้ไปจนถึงภายในพรุ่งนี้ เวลา2 ทุ่ม ส่วนลดคืออะไร สมัครคอร์ส 4,000 บาทได้ส่วนลด 15%ค่ะ สมัครคอร์ส 7,000 บาท มูลค่า 7,000 บาทได้ส่วนลด 20%กติกาง่ายมาก แคปหน้าจอไลฟ์อันนี้แล้วส่งให้พี่แอดมิน เพื่อให้พี่แอดมินคำนวณว่า เออคอร์สที่เราจะต้องการสมัครหนูต้องบอกคอร์สพี่เขาไปด้วยนะว่าต้องการสมัครคอร์สไหน และพี่เขาจะคำนวณยอดมาให้ ว่าเหลือเป็นส่วนลดเท่าไหร่นะคะ เหลือชำระเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ครูถึงบอกว่าไลฟ์ของครูต้องคอยดูด้วยนะ อ่ะ คราวนี้ครูจะพูดถึงภาพที่เกิดขึ้นก็คือว่า แล้วเทคนิคในการจำคือจำยังไงเพราะเราจำศัพท์ยากๆมากๆ อย่างเช่น anomalous เมื่อสักครู่ outlandish หรือ whimsical อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีเรื่องของรากศัพท์เข้ามาช่วยจะดีมาก ครูขอยกตัวอย่างรากศัพท์ที่เป็นตัวเต็ง เช่นคำแรกคำว่า term term เป็นรากศัพท์ภาษาละติน term มาจากคำว่าอะไร มาจากคำว่ามีการจำกัดขอบเขต มี boundary limit คือตีกรอบ boundary ก็คือจำกัดขอบเขต หรือสิ้นสุด แสดงว่ามันแปลว่าจบ ดังนั้นคำว่า terminate terminate แปลว่าอะไร terminate แปลว่าทำให้สิ้นสุด คือการทำให้จบ ลงท้ายด้วย ate แปลว่าทำให้ ทำให้อะไร ทำให้ end ก็คือทำให้จบนะคะทำให้จบ ซึ่งจะมีคำศัพท์เหมือน เช่นคำว่าอะไรบ้าง จะมีคำศัพท์เหมือน เช่น เห็นไหมพอครูพูด cease ทุกคนก็จะอ๋อ cease quit stop expire เนี่ยแปลว่าทำให้จบ ทำให้สิ้นสุดลง หรืออย่างคำว่า terminus terminus มาจากคำว่า term ซึ่งแปลว่าสิ้นสุดหรือว่ากำจัดจำกัดขอบเขต เพราะฉะนั้นคำว่า terminus เป็นคำนามแปลว่า สถานีปลายทาง เพราะมันแปลว่า end อันต่อมาค่ะ terminal terminal เป็น adjective เพราะลงท้ายด้วยคำว่า cal able able o if a story and e u ik and full like end terminal แปลว่าอะไร terminal แปลว่า อ่ะหนึ่งความหมายที่หนึ่งเลยนะคะ แปลว่าแต่ละภาคเรียน นี่คือคำว่า terminal แปลว่าแต่ว่าภาคเรียน 2 แปลว่าอะไร ตอนปลาย เห็นไหมก็แปลว่าสิ้นสุด คือคำว่าแต่ละภาคเรียนเนี่ย ภาคเรียนแต่ละภาคเรียนมันก็จะมีจุดสิ้นสุดนะ และ 3 ก็คือ ครั้งสุดท้าย ครั้งสุดท้ายความหมายเป็นยังไง เป็นอย่างนี้ เช่นสมมติว่าสอบ terminal exam นั่นคือสอบ final เก็ตภาพไหมคะ เพราะฉะนั้นคำว่า term term เป็นรากศัพท์แปลว่า limit boundary and end แปลว่าจบ สิ้นสุด เช่น terminate ทำให้สิ้นสุดลงก็คือทำให้หยุด terminus สถานีปลายทาง terminal แปลว่าครั้งสุดท้ายนั่นเอง เลื่อนต่อมาคำว่า brief brief เป็นรากศัพท์ภาษาละตินแปลว่าอะไร แปลว่าสั้น แปลว่าทำให้สั้นนะคะ เช่นคำแรกคำว่าอะไรคำว่า brevity brevity แปลว่ากระทัดรัด เพราะมันแปลว่าสั้น สองคำว่าอะไรคำว่า breviary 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 แปลว่าอะไร เป็นคำนามค่ะ breviary แปลว่า หนังสือที่ใช้สวดมนต์ของคนศาสนาคริสต์นี่จะเรียกว่า breviary หรือ 2 สิ่งที่เป็นใจความสำคัญ สั้นๆ กระทัดรัดนะคะ นี่คือคำว่า breviary และ 3คำว่า abbreviate abbreviate แปลว่าอะไร abbreviate abbreviate นะคะ abbreviate มาจากคำว่า brief brief ก็แปลว่าอะไร แปลว่า short เพราะฉะนั้น abbreviate ก็แปลว่า ย่อ abbreviate แปลว่าย่อก็คือทำให้มันสั้นลง ถูกต้องไหมคะ อันต่อมาค่ะคำว่า brevipennate คำนี้ออกข้อสอบแล้วเด็กงงเลยอะว่า เฮ้ย อะไรวะ brevipennate brevipennate แปลว่าอย่างนี้ brev แปลว่าสั้น pen แปลว่า มีปีก เพราะว่ามันแปลว่าห้อยออกมา เพราะฉะนั้นนะคะ brevipennate หมายถึงแมลงหรือสิ่งอะไรก็ได้ที่มีปีก เพราะมันมาจากคำว่า pen ใช่ป่ะ มีปีกแต่ปีกของมันอะสั้นไม่ใช่ปีกยาว เพราะฉะนั้น brevipennate ก็หมายถึงว่าแมลงหรือสิ่งมีชีวิตเล็กๆ อะไรก็ตามที่มันมีปีกและสั้นๆ นี่คือลักษณะในการจำแสดงว่าคำแรกที่เราควรจะต้องรู้ที่ออกข้อสอบบ่อยนะคะ ในข้อสอบพวกอินเตอร์โปรแกรมก็คือคำว่า term term เป็นรากศัพท์ภาษาละตินแปลว่าอะไร แปลว่า จบ ใช่ แปลว่า end แปลว่าจบค่ะ หรือแปลว่าถูกจำกัดขอบเขตนั่นเอง 2คำว่า brief brief แปลว่าสั้นหรือทำให้สั้น เช่น brevity แปลว่ากระทัดรัดแปลว่าสั้น breviary แปลว่าใจความสำคัญ หรือหนังสือที่ใช้สวดมนต์ เพราะหนังสือที่ใช้สวดมนต์เนี่ยเขาก็จะแบบโหไม่ได้มาเวอร์ชันเต็มอะหนูเข้าใจไหมคะ หนังสือที่ใช้สวดมนต์นี่ครูบอกก่อนนะ คือของคาทอลิกนะ ไม่ใช่ของศาสนาพุทธนะ หนังสือที่ใช้สวดมนต์ตัวนี้มันก็จะไม่ใช่แบบเวอร์ชันที่พระสวดหนูนึกออกปะเป็นพวกเราเอามาสวดเองทุกวัน เพราะฉะนั้นมันก็คือจะตัดย่อให้สั้นลง หรือ 2 แปลว่าใจความสำคัญ 3 abbreviate abbreviate แปลว่าทำให้สั้น เพราะว่าลงท้ายด้วย ate แปลว่าอะไร เป็น verb ก็คือทำให้สั้น ตัวต่อมาคำว่า brevipennate brevipennate pen pen แปลว่าอะไร แปลว่ามันมีปีก ปีกมันสั้นก็ต้องหมายถึงแมลงหรือสิ่งมีชีวิตที่มันเป็นปีกสั้นๆ นี่คือคำว่า brevipennate นะคะ โอเค breve แปลว่าสั้น และตัวสุดท้ายคำว่า ambi ambi ออกข้อสอบบ่อยมาก บ่อยมาก ในเซตของข้อสอบอินเตอร์ทั้งหมดว่าจะเป็น CU-TEP TU-GET TOEFL ITP TOEFL IBT IELTS และ SAT คำว่า ambi ambi แปลว่าอะไร ambi แปลว่าทั้งสองข้างเลย ไม่เลือกข้างใดข้างหนึ่ง เอาทั้งสองฝั่ง เออ เช่นอะไรอ่ะ เคยได้ยินคำว่า ambivert ไหมคะ ambivert แปลว่าอะไรเคยได้ยินคำว่า เอางี้ครูอธิบายก่อน หนูเคยได้ยินคำว่า introvert กับ extrovert มาครูถามก่อน เคยได้ยินคำว่า introvert ปะ introvert แปลว่าคนที่ไม่ชอบออกไปเข้าสังคม ชอบอยู่แต่กับบ้าน ชอบอยู่เงียบๆคนเดียวนี่คือพวก introvert ไม่ชอบอยู่กับใคร และถ้าเป็นพวก extrovert ก็จะเป็นพวกที่อยู่คนเดียวไม่ได้มันเหงา ชอบปาร์ตี้ชอบสีสันตลอดเวลา นี่คือ introvert กับ extrovert แต่ถ้าเป็น ambivert ambivert จะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง introvert กับ extrovert คือเป็นคนที่มีบุคลิกทั้งสองอย่าง คือไม่ใช่ introvert และไม่ใช่ extrovert แต่เป็นคนที่อยู่ตรงกลางระหว่าง introvert และ extrovert คือมีทั้งสองอย่าง คือมี feel ที่แบบบางทีฉันก็อยากจะอยู่คนเดียวบ้างนะ บางทีฉันก็อยากจะไปปาร์ตี้สุดเหวี่ยงเพราะฉันเบื่อ นี่คือ ambivert นะคะ เห็นไหม ambivert แปลว่าอะไร แปลว่าทั้งคู่ ก็แสดงว่าหนูมีลักษณะทั้งสองอย่าง 2 ambivalence ambivalence แปลว่าอะไร ambivalence แปลว่างี้ค่ะ คือมันจะเป็นความรู้สึกแบบ เป็นความรู้สึกแบบไม่ฟันธงข้างใดข้างหนึ่ง เป็นความรู้สึกกำกวมสับสนในใจตัวเองอะสมมตินะ สมมติ หนูมีผู้ชายคนหนึ่งที่หนูแบบ แอบชอบ ก็รู้สึกดีใช่ปะแต่พฤติกรรมของมันอะที่ พฤติกรรมของมันที่ได้ยินได้ลือได้เล่าอ้างมา แม่งเอี้ยนี่นา ความรู้สึกของเราอ่ะ ก็จะไม่ถึงขั้นว่าแบบ โหชอบมันจะเป็นความรู้สึก ambivalence คือความรู้สึกเหมือนแบบ มีทั้งความรู้สึกบวกกับลบ ต่อคนคนนี้ เพราะฉะนั้น ambivalence ก็จะเป็นความรู้สึกแบบไม่แน่ใจเป็นความรู้สึกสับสน เป็นความรู้สึกที่มีทั้งบวกทั้งลบต่อคนคนนี้หรือของสิ่งนี้นั่นคือคำว่า ambivalence คือมันจะเป็นความรู้สึกแบบทั้งบวกทั้งลบอะค่ะ toward ของแบบ toward people หรือ things อย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยคือความรู้สึกแบบสับสนไม่แน่ใจยังไงวะมันจะดีไม่ดีหรือว่ามันจะเป็นเอ๊ะหรือมันจะชั่ววะอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่คือ ambivalence เพราะมันให้ภาพว่า ambi คือ on the both sides อันต่อมาค่ะคำว่า ambiguous ออกข้อสอบบ่อยมาก ambiguous แปลว่าอะไร แปลว่าคลุมเครือครูขออนุญาตนะคะ ambiguous แปลว่าคลุมเครือ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะว่า ambi แปลว่าอะไร ambi แปลว่า 2 ถูกต้องไหมคะ ambi แปลว่า2ขออนุญาตย่อไซส์ปากกาเพราะว่าครูจะเขียนคำศัพท์ ambi แปลว่า 2 เพราะฉะนั้นคลุมเครือปั๊บก็คือไม่แน่ใจว่ามันจะยังไงวะ มันก็จะมีคำเหมือนเช่นคำว่า vague นะคะ obscure vague obscure imprecise เขาเขียนด้วยตัวเล็ก vague obscure imprecise and nebulous เนี่ยเลเวลใกล้เคียงกันแทบไม่เคยเห็นเลยสักตัวใช่ไหม <laughs> แล้วเขาบอกค่ะเลเวลใกล้เคียงกันแต่หนูแทบจะไม่เคยเห็นเลยเออใช่จ้ะแสดงว่าคลังคำศัพท์หนูไม่พอ เราก็เลยต้องรู้วิธีการจำด้วยรู้ศัพท์ด้วยเนาะย้ำอีกครั้งว่าในคอร์สจะมี vocabulary bank รวบรวมมาให้อยู่แล้วว่าศัพท์ไหนที่ออกบ่อยของแต่ละข้อสอบนะคะ แล้วก็มีวิธีการจำที่ครูจะต้องสอนอยู่แล้ว โอเค ambiguous แปลว่าคลุมเครือ เพราะว่ามันไม่แน่ใจว่ารู้สึกยังไง มันเป็นความคลุมเครือ นอกจาก ambiguous ก็จะมีคำว่า vague obscure imprecise and nebulous imprecise ทำไมถึงแปลว่า imprecise แปลว่าคลุมเครือ precise เนี่ยแปลว่าชัดเจน แปลว่าแน่นอน เป๊ะ พอ im มันแปลว่าไม่ก็คือรู้สึกแบบไม่แน่นอนเท่าไหร่ เก็ตภาพนะ และตัวสุดท้าย ambidextrous ambidextrous ambi แปลว่า 2 ถูกไหมคะ ambidextrous หมายถึงคนที่ถนัดใช้มือทั้งสองข้าง แสดงว่าสมองทั้งสองฝั่งนี้มีความชำนาญเท่ากันนะ ambidextrous แปลว่าถนัดใช้มือทั้งสองข้าง ก็คือใช้มือขวาก็ถนัดใช้มือซ้ายก็ถนัด คนแบบนี้หายากมากนะคะ แสดงว่าสมองทั้งสองส่วน control ได้เท่า ๆกันเลย เออ หรือนี่คือความหมายที่หนึ่งก็คือใช้มือได้ทั้งสองข้าง ความหมายที่สองก็คือ เป็นคนตีสองหน้า เอ้า ความหมายแรกก็คือโอเคนะกลางๆแบบใช้มือได้ทั้งสองข้างเป็นความหมายในเชิง วิทยาศาสตร์ทั่วไป แต่ความหมายที่สองที่แปลว่าตีสองหน้าคือให้ภาพว่า หันหน้านี้ก็ได้ หันหน้านี้ก็ได้ คือมันใช้ได้ทั้งสองหน้าเลย ก็เลยแปลว่าตีสองหน้านั่นเอง นี่คือวิธีในการจำและครูสรุปมาให้จาก 3 รากศัพท์ก็คือคำว่าอะไรบ้าง 1 term 2 brave 3 ambi นะคะสำหรับไลฟ์ในวันนี้ คนที่ดูดีใจด้วย และห้ามพลาดทุกครั้งที่ครูไลฟ์ห้ามพลาด ไลฟ์วันนี้ค่ะครูพลอยมีของแจกพิเศษมาให้บ้างๆนั่นคือใครก็ตามที่ดูไลฟ์อยู่ในขณะนี้ ไปจนถึง2ทุ่มวันพรุ่งนี้นะคะ ขออนุญาตแจกส่วนลดค่ะสำหรับคอร์ส 4,000 บาท แจกส่วนลด 15% สำหรับคอร์สมูลค่า 7,000 บาท แจกส่วนลด 20% กติกาง่ายมาก แค่แคปหน้าจอไลฟ์อันนี้ ส่งไปให้พี่แอดมิน แล้วบอกคอร์สที่หนูจะต้องการจะสมัคร พี่แอดมินจะคำนวณสรุปยอดมาให้ค่ะ เพียงเท่านี้เลยนะคะ และพบกันกับไลฟ์ในครั้งหน้ากับครูพลอย BeranteEnglish ค่ะ อย่าลืมติดตามไลฟ์และ Content ดีๆบน Channel YouTube ของเรานะคะ บ๊ายบายค่ะ